ราคาป้ายแดงของคันนี้สามล้านกลางๆเลยแต่ว่าวันนี้แมทช์คาร์เราขายแค่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองและพิเศษมากๆสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับพี่ๆแคปคลิปนี้นะครับทักแชทมาได้เลยนะผมแถมฟรี warranty ให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับพบกับผมกัปตันแมชคาครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้เราอยู่กับ BMW Series ห้า สอง ศูนย์ ดี M Sport โฉม จี สามสิบ นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมแล้วก็ขอเพิ่มเติมจากสีนะครับเผื่อพี่ๆอาจจะมองเป็นเหมือนสีดำคันนี้จริงๆเป็นรถสีเทานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าราคาป้ายแดงของคันนี้สามล้านกลางๆเลยแต่ว่าวันนี้แมชคาเราขายแค่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองและพิเศษมากๆสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับพี่ๆแคปคลิปนี้นะครับทักแชทมาได้เลยนะผมแถมฟรี warranty ให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับและที่สำคัญครับสำหรับคันนี้ถ้าพี่ๆอยากจัดไฟแนนซ์นะครับประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะครับผ่อนแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ครับเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับและผมก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยมาแล้วเดี๋ยวมาชมออปชันกันว่าสำหรับคันนี้นะครับออปชันของเขามีอะไรกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะครับผมจะได้เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันมาให้เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังมีมาให้ครบแล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาครับเป็นแบบ kidney grille นะเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนนะครับเวลาเราสตาร์ทสตาร์ทไปได้แป๊บหนึ่งครับตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเปิดมาเลยแล้วก็ตัวไฟหน้าครับเขาเป็นแบบ BMW Adaptive แอล อี ดี นะครับเปิดปิดอัตโนมัติเลี้ยวตามอัตโนมัติปรับสูงตามอัตโนมัติทำได้ครบทั้งหมดเลยครับกับไฟหน้า Adaptive ตัวนี้นะคันนี้ก็ได้ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นิ้วลาย M Sport แบบนี้เลยนะครับผมและ Comfort Access นะครับผมคันนี้มีมาให้แล้วด้วยก็คือการทัชด้านนอกเพื่อล็อกประตูนะครับแล้วก็การสอดมือเพื่อปลดล็อกประตูนะครับผมตัวนี้มีมาให้แล้วพี่ๆอาจจะสงสัยนะว่าตรงเนี้ยทำไมผมต้องพูดด้วยว่าเป็นออปชันของซีรีส์ห้าเนี่ยผมต้องบอกว่าสำหรับพี่ๆที่ขับอาจจะดูรถญี่ปุ่นสเปครถญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้อาจจะใส่มาให้ครบทุกรุ่นย่อยนะครับแต่สำหรับรถยุโรปนะเรื่องของ Comfort Access ตัวนี้หรือตัวของ Mercedes-Benz ที่เป็น Keyless Go นะครับตัวทัชเพื่อปลดล็อกประตูพวกนี้นะเขาจะใส่มาเฉพาะรุ่นท็อปนะครับผมก็จะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น M Sport หรือถ้าเป็น Benz ก็จะเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี นะครับถึงจะมีออปชันตรงนี้ครับ ด้านท้ายตัวนี้ครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีชุดแต่ง M Sport ด้านหลังเขาจะได้ปลายท่อคู่นะแล้วก็ตัวของไฟท้ายครับเขาจะแตกต่างจากรุ่น แอล ซี ไอ เนี่ยรุ่น แอล ซี ไอ ต้องบอกเลยนะของโฉม จี สามสิบ นะเขาจะแตกต่างกันแค่ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับซึ่งถ้าพี่ๆเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัวไฟนะผมต้องบอกว่าตัวไฟตัวนี้จริงๆเปิดมาก็คือเป็น แอล อี ดี สวยมากๆแล้วแต่พอ แอล ซี ไอ เขาก็จะปรับเปลี่ยนตัวเส้นของตัวไฟท้ายให้มันหนาขึ้นรวมไปถึงไฟหน้านะครับผมแต่เรื่องของราคานะถ้าเป็นราคามือสองตอนนี้ก็น่าจะมีส่วนต่างที่ต่างกันอยู่ประมาณครึ่งล้านครับจริงๆเรื่องของการขับขี่เรื่องของสเปคออปชั่นอะคล้ายๆกันเลยหลักๆก็จะต่างแค่ที่ไฟแล้วก็ภายในเล็กน้อยผมมองว่าในราคาตอนนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจับต้องมากๆแล้วแล้วก็เนี่ยออปชั่นที่เขาให้มาเพิ่มเติมนะครับก็จะได้เนี่ยประตูท้ายไฟฟ้ารวมไปถึง kick sensor ตัวเตะท้ายเพื่อเปิดแล้วก็เปิดปิดเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมด้านหลังเก็บของสัมภาระได้เยอะตัวนี้ต้องบอกว่าที่บอกว่าเยอะเนี่ยตัว แอล ซี ไอ ก็เก็บได้เยอะประมาณนี้เหมือนกันครับเท่ากันเลยเรื่องของ sizing เรื่องของการขับขี่นะครับผม ด้านหลังของซีรีส์ห้านะครับต้องบอกว่าเป็นรถไซส์กลางค่อนใหญ่อยู่แล้วนะครับการนั่งสะดวกสบาย legroom ไม่ติด headroom ไม่ติดแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็นี่ที่พักแขนนะครับแข็งแรงวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับล็อกที่นั่งเด็ก ไอโซฟิก มีให้ครบครับแล้วก็พี่ๆสังเกตจากความกว้างของตัวเบาะด้วยนะนั่งสามคนเนี่ยสบายหายห่วงเลยแล้วก็เนี่ยมีการตกแต่งไฟ Ambient Light นะครับผมตามขอบประตูตามคอนโซลหน้ามีให้ครบหมดเลย รวมไปถึงนะครับคันนี้ก็ยังมีตัวม่านหลังนะครับที่สามารถดึงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอีกแล้วก็ตัว Comfort Access ที่ผมบอกเรื่องของการปลดล็อกประตูนะครับเขาสามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกประตูได้ทั้งหมดสี่บานเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะจับจากตำแหน่งไหนก็สามารถล็อกและปลดล็อกประตูได้ทั้งหมดครับ ในเรื่องของสภาพสีของคันนี้นะครับพี่ๆที่ซื้อไปนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปเก็บงานไปทำสีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าสภาพสีของตัวรถคันนี้นะครับพร้อมใช้งานไร้ตำหนิเลยคือซื้อไปสามารถขับขี่ได้ทันทีและเดี๋ยวผมว่าจะพาเข้าไปชมภายในเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงการขับขี่ของคันนี้ด้วยนะครับ สำหรับภายในของคันนี้นะครับผมเรื่องความหรูหรา บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะแล้วก็คันนี้จะได้ภายในเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยรุ่น M Sport เนี่ยเขาจะได้เรื่องของตัวเบาะนะครับเป็นแบบทรงสปอร์ตตัวเบาะเป็นเบาะหนังดาโกต้านะครับผมแล้วก็สามารถปรับไฟฟ้ารวมไปถึง Memory Seat นะครับ Memory ที่นั่งเนี่ยได้ทั้งหมดสองตำแหน่งตัวเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยแล้วก็ตัวนี้ครับในปุ่มด้านข้างนะเขาจะมีเนี่ยก็เป็นกระจกออโต้นะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูใช้งานได้ทั้งหมดครบทั้งสี่บานนะเรื่องของระบบไฟนะครับผมตัวม่านด้านหลังก็เปิดจากตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้เลยปรับกระจกทั่วไปครับจากแผงด้านขวาทั้งหมดตัวไฟ Ambient Light นะครับมีตกแต่งมาให้รอบห้องผู้โดยสารเลยแล้วก็เนี่ยมีลายพวกคล้ายๆลายโครเมียมตกแต่งนะครับแทบจะทุกจุดเลยนะครับผมเนี่ยหน้าหลังมีครบเลยตัวนี้ ได้พวงมาลัยทรง M Sport ด้วยนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้ดียังไงคือเขาจะมีเฉพาะในรุ่น M Sport ซึ่งเป็นพวงมาลัยที่หุ้มด้วยหนังนะครับ feel สัมผัสอะจะแตกต่างกับพวกรุ่น Sport Line หรือรุ่น Luxury แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเรื่องของหนังที่หุ้มพวงมาลัยเนี่ยแล้วก็ตัวพวงมาลัยเขาจะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางนะครับแล้วก็หนักเบาตามความเร็วด้วยพอเราขับเร็วนะครับตัวพวงมาลัยนะครับเขาก็จะมีการหน่วงแล้วก็หนักขึ้นตามความเร็วของเราเลยแล้วก็เรื่องของหน้าไมค์คันนี้ครับได้เป็นแบบ Full Digital นะครับผมขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะแล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้บอกได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับเรื่องของตัวโหมดการขับขี่นะครับผมเรื่องของตัวพวก Average ต่างๆนะครับขึ้นที่หน้าไมค์ตรงนี้ทั้งหมดเลยซึ่งดีไซน์หน้าไมค์เขาสวยนะคือจะเหมือนเข็มอนาล็อกที่เราเคยใช้งานกันนี่แหละแต่จริงๆแล้วเขาเป็น Full Digital แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางครับตรงนี้ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วตัวนี้รองรับ Touch Screen เล่นผ่าน iDrive ได้แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับมีให้ครบหมดรวมไปถึงนี่ประวัติ service ของคันนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าจอตัวนี้หมดแล้วคันนี้ service มาตั้งแต่รถออกจากศูนย์นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ service มาตลอดเลยจนกระทั่งลูกค้าขายมาให้เรานะครับก็คันนี้ service ครบทุกระยะเลยพี่ๆที่ซีเรียสเรื่องของประวัติการเข้าศูนย์นะครับคันนี้ครบหมดแน่นอนครับและสำหรับเลขไมล์ของวันนี้นะครับณตอนที่เรารีวิวกันอยู่เลยเนี่ยที่ผมขับขี่นะเลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับก็หลังจากขับกลับไปถึงเต็นท์ก็น่าจะตีไปสัก เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเลขไมล์ที่เป็นเลขไมล์น้อยเลยนะรถปี สองพันสิบแปด ผ่านมา หก ปีเฉลี่ยตกวิ่งปีละหมื่นนิดๆเองวิ่งน้อยครับคันนี้ตัวโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้มี Eco Pro Comfort Sport นะครับผมก็กดปุ่มจากตัวคอนโซลตรงกลางตรงนี้ได้เลย Eco Pro ก็เน้นการประหยัดครับมาพูดถึงเรื่องของการประหยัดนะคันนี้เป็นดีเซลนะครับตัวโรงงานเขาเคลมไว้ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าวิ่งจริงนะครับผมถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยโอเค สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะผมว่ามันได้แน่นอนอยู่แล้วคือตัวดีเซลของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆส่วนถ้าขับต่างจังหวัดครับ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรที่เขาเฉลี่ยไว้เนี่ยวิ่งต่างจังหวัดจริงนะครับ ยี่สิบ โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนซึ่งเฉลี่ยมาอยู่ตรงกลางก็คืออยู่ประมาณ สิบแปด โลลิตรครับน้ำมันดีเซลก็ราคาถูกนะได้เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล Twin Power Turbo เนี่ยตัวนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยคือถ้าเทียบแรงม้าแรงบิดเรื่องการขับขี่นะครับขับหลังนะคันนี้ถือว่าเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเขาทำได้ดีมากๆนะครับผมตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ครับจับคู่มากับตัวเกียร์แปด speed นะครับผมก็ตัวเกียร์เนี่ยขับสนุกเปลี่ยนไวนี้ที่ผมขับขี่ให้ดูอยู่นะครับผมก็ช่วงล่าง firm ช่วงล่างแน่นนะครับผมบอกได้เลยว่าซื้อไปไม่ต้องไป service ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับตัวรถจริงๆปี สองพันสิบแปด ยังใหม่อยู่แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดนะผมปรับเป็นสปอร์ตเหยียบดูโอ้โหสปอร์ตก็แรง torque ของเครื่องยนต์ดีเซลครับ torque หนักอยู่แล้วนะขับสนุกตัวนี้ขับสนุกเลยช่วงล่างดีช่วงล่างนิ่มช่วงล่างได้เป็นช่วงล่าง M Sport ด้วยก็ ขับสนุกเข้าไปอีก ถ้าเรื่องการขับขี่นี่ผมชอบมากนะ คือซีรีส์ห้านี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่อยู่ในใจผมนะครับผม เรื่องของฟังก์ชันขั้นพื้นฐานนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ พวกเนี้ยใช้งานทั่วไป traction control อะไรมีให้ครบหมดนะครับผม พวกฟังก์ชันขั้นพื้นฐานละกัน ในรถ BMW เขาใส่มาให้ครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเนี่ยขั้นพื้นฐานมีครบหมดตัวหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะครับ ไม่มีท้องช้างนะครับ ตึงๆเลยไม่มีเลอะไม่มียันไม่มีอะไรคันนี้ สภาพโดยรวมภายในเนี่ยผมมองว่าสวยผมให้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงเก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลย พี่ๆมาดูได้เลยนะ ตัวเบาะหนังตัวคอนโซลด้านในนะครับ คือผ่านการใช้งานมาน้อยมาก ถ้าพี่ๆชอบรถสวยๆ ชอบรถใหม่ๆ ไม่ไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยแบบคันนี้นะครับ ผมว่าต้องคันนี้เลย คันนี้ผมเน้นย้ำราคากันอีกทีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าซื้อรถกับทางแมทช์คาร์ของเราผมการันตีนะครับ เรื่องของไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับ ตัวนี้ไม่มีแน่นอนเราระบุชัดเจนลงในสัญญาซื้อขายทุกคันนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆที่สนใจคันนี้ครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็แคปคลิปวิดีโอนี้ทักมาได้เลยนะ แถมฟรี warranty เครื่องยนต์บวกเกียร์ แล้วก็บวกรายการอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่ารายการเนี่ยครับ ครอบคลุมทั้งหมดเลยใน สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย บริการเติมน้ำมันที่พักหูรายละเอียดตัว warranty ของเรานะครับ ดีมากๆ ยังไงถ้าพี่ๆสนใจครับ คันนี้ทักมาได้เลย รวมไปถึงจัดไฟแนนซ์ คันนี้ประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ผ่อน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับ ช่องทางต่ออยู่บนหน้าจอแล้วผมฝากไว้ด้วยกับ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบแปด คันนี้ พี่ๆที่หารุ่นไหนอยู่ ยังไม่เจอในคลิป ยังไม่เจอใน YouTube ทักมาได้เลยครับ เรามีสต็อกให้เลือกมากกว่าเกือบ สองร้อย คันเลย ผมมั่นใจว่ามีรองรับพี่ๆทุกรุ่นแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยกับช่อง Match Car ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้เห็นคลิปวิดีโอเนี่ยรีวิวหรือรถเข้าใหม่ก่อนใครเลย วันนี้ผมกัปตันต้องขอตัวลาไปก่อนขอไปขับสนุกกับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
Audio Jungle.